ข่าวลือล่าสุดจับตา BLACKPINK อาจยกวงเซ็นสัญญากับค่ายนี้ ข่าวลือเกี่ยวกับสัญญาของสี่สาว BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ยังคงเป็นที่จับตามองและไม่ชัดเจน ว่าสรุปแล้วจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับ วาย จี ต้นสังกัดผู้ปลูกปั้นมา ล่าสุดช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีการจุดประเด็นข่าวลือใหม่ชวนมาให้ติดตามอีกครั้ง กับข่าวลือว่า สี่สาวอาจยกขบวนไปจรดปากกาเซ็นสัญญากับค่ายดังระดับโลกโคลัมเบียเรคคอร์ด ค่ายเพลงใหญ่ของอเมริกาในเครือโซนี่มิวสิกซึ่งมีศิลปินดังๆอยู่ในชายคาเช่นอเดล บียอนเซ่และอีกมากมายต้นเหตุเพราะภาพโรสนั่งคุยงานกับรอนเพอร์รี่ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของสังกัด ถัดมาเรื่องที่สองมีคนสังเกตเห็นเจนนิเฟอร์ มายอรี่ซึ่งเป็นประธานบริหารของสังกัดโคลัมเบีย เรคคอร์ดเช่นกัน เพิ่งไปกดติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของจิซู เจนนี่ โรสและลิซ่าสมาชิก BLACKPINK แบบครบทั้งวงทั้งสองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน จนทำให้มีคนเริ่มจับตามองถึงความเป็นไปได้ที่ค่ายเพลงสัญชาติอเมริกันแห่งนี้ อาจเป็นบ้านหลังใหม่ของทั้งสี่สาว อย่างไรก็ตามคงต้องรอฟังความชัดเจนกันอีกที